ให้เวลาเพิ่นมีเวลาส่วนตัวกันบ้าง บ่ว่าสิเป็นน้องภูมิบ่ว่าสิเป็นแม่ติ๋มบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นน้องหมอนอิง ทุกคนในแต่ละวันต้องมีเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเอง ถ้าเป็น เอฟ ซี จริงๆ ต้องไม่ไหวเอนต้องไม่อ่อนไหวตามพวกที่ไปปั่นป่วน พวกที่มักสร้างประเด็น พวกนี้มักหาส่วนร่วม สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวชนพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ ด้านหลังนี่ก็คืออ่าเขื่อนน้ำล้นหรือว่าฝายน้ำล้นนะครับเนาะแถวบ้านบ่าวชนเองนะครับ มื้อนี้บ่าวชนสิมาคุยเรื่อง ที่ไม่น่าเป็นประเด็นนะครับ ก็คือเรื่องอาทีมรถตู้น้องภูมิ แม่ ติ๋มนะครับเนาะที่มีกระแสว่า เป็นหยัง นะครับน้องภูมิกับแม่ติ๋ม คือบ่ได้เดินทางไปกับรถตู้ เป็นหยัง อ่าน้องภูมิ คือบ่ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยนะครับ อยากได้อยากใส่ชื่อว่า เอฟ ซี แต่ก็บ่ดูคลิป บ่ดู ความเปลี่ยนเปลี่ยนไปความเป็นไปได้แต่ละมื้อแต่ละเว้นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ เป็นหยัง อ่าน้องภูมิกับแม่ติ๋มจั่งได้ไปรถ อ่าส่วนโต เป็นหยังจั่งบ่ได้ไปนำกันกับรถตู้บ่าวชนอธิบายนะครับ ที่พูดมาไม่ได้มาสร้างประเด็นบ่ได้มาสร้างดราม่า จะมาอธิบายอีกเสียงหนึ่งหลังจากที่แม่ติ๋มกับน้องภูมิมันก็อธิบายไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีก็ยังมีคนไม่เข้าใจว่าเป็นหยังคือถิ่มคือปากันจังสั่นจังซี่ นะครับบ่าวชนอยากจะบอกว่า บางครั้งบางสถานการณ์ บางพื้นที่ นะครับ เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นมาหน้าเวทีหรือว่าหลังเวที เพิ่นก็ตาฮักแฮงนะครับ เพิ่นก็เอาของมาฝากมาต้อนมาต้อนบ่ว่าสิเป็น ของกินของฝากของใช้ ตุ๊กตา หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นล่ะที่เพิ่นสามารถเอามาได้นะครับ เพิ่นก็มาฝากมาต้อนน้องหลานะครับ จนช่วงหลังเนี่ยแอดมินปุ๊บปับได้เอารถของพ่อเอกมาใส่ ก็บ่พอใส่ต้องใส่รถตู้ระบาดนี่บางครั้งเนี่ย มันใส่จนเต็มจนบ่มีที่เหยียดขา นะครับน้องภูมิก็เลยว่าเห็นว่า อ่า รถแม่ติ๋มเนี่ย ว่างอยู่แม่ติ๋มมันก็บอกว่าเออท่านการเดินทางไปไปที่เดียวกันนะครับก็ใส่มาขึ้นรถกับแม่ติ๋มก็ได้ เพราะว่าหยังเพราะว่าสิได้นั่งสบายขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าช่วงที่ มื้อใดที่ของหลายๆนะครับอยู่ในรถตู้หลายๆน้องภูมิเพิ่นนั่งเพิ่นก็ได้ขดขานั่งนะครับเพิ่นบ่ปากบ่เว้า เพิ่นบ่ว่าหยังเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้มันเป็นอ่าประเด็น แต่ก็มีคนสร้างขึ้นมาประเด็นตรงนี้นะครับบ่แม่นว่าบ่แม่น เอฟ ซี บางครั้งก็เป็น เอฟ ซี จริงๆแต่นะครับยุ่งยากกับชีวิตหลายพี่น้องเพิ่นสิออกจากกันไปหาซื้อนั่นซื้อนี่บ่ได้ไปนำกันกับมีประเด็นมีเรื่องมาเว้ามาว่าเป็นหยังคือเป็นแนวนั้นนะครับให้เวลาเพิ่นมีเวลาส่วนตัวกันบ้างบ่ว่าสิเป็นน้องภูมิบ่ว่าสิเป็นแม่ติ๋มบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิเป็นน้องหมอนอิงทุกคนในแต่ละวันต้องมีเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับอยากให้อธิบายให้ฟังกว่านี้บ่ครับคือคำว่าเวลาส่วนตัวนี่คือว่าหลังจากทำการแสดงเสร็จแล้วเนี่ยบางครั้งบางบางครั้งนะครับบางครั้งก็ต้องมีเวลาส่วนตัวคืออย่างหนึ่งอาจจะซักเสื้อผ้าอาจจะอ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรืออาจจะไปซื้อของตามอ่าร้านค้าหรือว่าตามห้างตามหยังเพื่อที่จะมาเติมอ่าให้มันเพียงพออย่างน้องภูมินี่ก็ต้องไปซื้อเครื่องสำอางเพื่อที่จะมาแต่งหน้าทาทาปากให้น้องอุ๋งอิ๋งท่านสิให้น้องอุ๋งอิ๋งไปนำให้รถตู้ไปนำซึ่งนั่นก็หมายความว่าเวลาพักผ่อนน้องก็จะน้อยลงเข้าใจบ่ครับท่านผู้มีเกียรติบางครั้ง เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ที่จริงๆน่ะที่เพิ่นไม่ใช่ผู้จัดการชีวิตน่ะเพิ่นสิเข้าใจแล้วเพิ่นก็จะบ่เม่นแบบว่าไม่คอมเมนต์ไปในทางที่แตกแยกแต่ก็สิมีบางคนที่แบบว่าอีหยังก็บ่ได้นะคอมเมนต์ไว้ก่อนเป็นหยังแม่ติ๋มคือบ่ไปกับรถตู้เป็นหยังแม่ติ๋มคือเอารถส่วนตัวมาเป็นหยังน้องภูมิคือจังไปกับแม่ติ๋มตรงนี้อธิบายจนปากจะฉีกไลฟ์สดแล้วก็แล้วเฮ็ดคลิปแล้วก็แล้วสำหรับแม่ติ๋มก็ยังคือเก่านะครับเวลากลางคืนมาก่อนจะขึ้นเวทีเพิ่นก็ยังมาแต่งหน้าทาปากอยู่ในเต็นท์เดียวกันนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ยิ้มแย้มเพิ่นก็หยอกนัวหัวม่วนกันม่วนกันกุบคือเก่าแต่บางคนดูคลิปแค่คลิปเดียวคลิปแค่แปดนาทีของใครก็ช่างคอมเมนต์แล้วเอามาเป็นเรื่องแล้วจะมือขึ้นมีเรื่องหนึ่งมือขึ้นไปแสดงอยู่ที่สูงเนินโคราชอยู่ที่วัดสองคอนเมื่อคืนนี้เป็นวันเกิดครูเอ บางคนไปดูคลิปแม่ติ๋มสิเห็นว่าแม่ติ๋มไปสองคนกับน้องภูมิเพื่อที่จะไป happy birthday ครูเอเห็นแค่นี้เห็นแค่คลิปแม่ติ๋มกับคอมเมนต์เป็นหยังคือไปสองคนเป็นหยังคือบ่ถ่าอีหลานเนี่ย บ่ฮักอีหล่าแล้วบ่ เฮ้ยพี่น้องสิบ่ให้เพิ่นมีเวลาส่วนตัวกันบ่อีหล่าเพิ่นไปเพิ่นไปก่อนแล้วไปดูคลิปนะครับมีคลิปให้ดูแต่ผมสิบ่เอ่ยว่าอยู่ในคลิปของใครอีหล่าไป Happy Birthday ครูเอก่อนแล้ว แล้วก็น้องก็ไปเดินตลาดหน้างานที่วัดสองคอน เดี๋ยวสิมีคลิปทำคลิปตลาดหน้างานอยู่วัดสองคอนมีเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นผมสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังในคลิปต่อไปมื้อนี้เอาคลิปดราม่าก่อนเอาคลิปที่บ่เข้าใจสำหรับบางคนผู้จัดการชีวิตผมให้คำนี้เลยผู้จัดการชีวิตหายใจเข้าก็ยากหายใจออกก็ยากย่างหันซ้ายก็ยากหันขวาก็ยากยากกับเพิ่นสู่สู่อย่างสู่แนวเป็น เอฟ ซี ที่ดีได้บ่ เอฟ ซี ที่ดีเฮ็ดจั่งใดดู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 ด้วยตาหูฟังแล้วเอาไปวิเคราะห์แล้วก็ไปหาเบิ่งคลิปอื่นนำว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละคนเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นจั่งได้น้องภูมิจั่งได้ไปขึ้นรถกับแม่ติ๋มเขามีคลิปให้ดูทางตากว้างๆพี่น้องทางตากว้างๆผมบอกสำหรับบางคนที่มักไปคอมเมนต์ให้แตกแยกไปคอมเมนต์เสี้ยมไปคอมเมนต์ให้เพิ่นผิดกันแต่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่ารักน่ารักนี่มีเป็นล้านแต่ เอฟ ซี เสียมแต่ไปเมืองผมไปเมือง user แล้วแต่ละคนนี่ที่มักมาเสียมมานี่คอมเมนต์เนี่ย user เพิ่งจะตั้งขึ้นมาได้บ่กี่วันได้บ่กี่เดือนส่วนมากไปปั่นทุกช่องที่เขาไลฟ์สดทุกช่องที่เขาทำคลิปออกมามีช่องทางที่จะให้เสียมให้เสียบให้เสียดสีแล้วก็มีพวกไม่คิดไตร่ตรองมีพวกเสียดสีมีพวกเสียมตั้งประเด็นขึ้นมาก็มีพวกบ่ได้คิดไตร่ตรองไว้ก่อนเขาเสียมเขาเม่นตั้งคำถามขึ้นมาเม่นคอมเมนต์เม่นเพื่อที่จะปั่นขึ้นมาพวกนี้ก็บ่ได้คิดหยังก่อนล่ะครับไปตามคอมเมนต์เขาเลยถ้าคุณอยู่ในโลกออนไลน์แล้วอดใจบ่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับอยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในไลฟ์สดผมแนะนำ เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สดบ่ว่าสิไลฟ์สดช่องไหนท่านมีคนไปปั่นไปป่วนถ้าไม่อยากเห็นคอมเมนต์แย่ๆแบบนั้น ปิดคอมเมนต์ครับ ใต้ไลฟ์สดมันสิมีอ่าอิหยังก่อเคินอ่าแชทสดแม่นบ่นะครับตรงแชทสดมันจะมีด้านขวามือบนบนสุดขวามือมันจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่กดออกพี่น้องบ่เห็นแน่นอนคอมเมนต์ลบๆแต่ว่าคอมเมนต์ที่ดีๆนี่มีเป็นแสนเป็นล้านคอมเมนต์มีเป็นหมื่นคอมเมนต์แต่คอมเมนต์ลบๆมีไม่กี่คนแล้วก็มักจะไปคอมเมนต์มักจะไปอันนี้อยู่ทั่วทีปทั่วแดนทุกช่องบอกง่ายๆคือว่าผู้ใดเฮ็ดอันนี้เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับเพชรบ้านแพงนี่โดนหมดเพราะพวกนี้จะสร้าง user ขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ user เก่าเป็นหยังจังบ่มาคอมเมนต์มันคอมเมนต์ไม่ได้มันโดนบล็อกมันก็สร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆพวกมื้อนี้จิตจิตใจบ่ปกติหนึ่งละกินข้าวบ่อิ่มสองนอนบ่หลับสามหาแต่เรื่องมาบ่อยผู้อื่นสี่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองผู้ใดสิจูงดังไปก็ได้ทำอย่างไรก็ได้ให้เขาแตกแยกให้เขาผิดกันให้เขามีประเด็นกันพวกหมู่นี้นะไปอยู่ในสังคมไหนสังคมนั้นก็เดือดร้อนสังคมนั้นก็วุ่นวายนะครับบ่าวชนบ่ค่อยอยากมักเฮ็ดคลิปดราม่าพวกหมู่นี้ดอกเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮ็ดไปยามใดมันก็มีกระแสหลายกระแสตีกลับบ้างไอ้นี่บ้างแต่บางครั้งน่ะคนเฮาน่ะนะครับถ้าดูคลิปถ้าดูยาวๆหรือดูจนจบเนี่ยสิฮู้ว่าผมหมายถึงอีหยังบางคนเห็นหัวข้อขึ้นมาเห็นคลิปขึ้นมาบ่ฮอดพอนาทีบ่ฮอดพอครึ่งนาทีคอมเมนต์ตัดสินแล้วอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ผู้ฟังหรือผู้ดูที่ดีเบิ่งคลิปนี้แล้วไปเบิ่งคลิปอื่นมั่งว่าเออบ่าวชนเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับน้องอิงลักษณะใดมันไปแนวทางไหนสนับสนุนหรือว่ายุยงให้แตกแยกไปดูคลิปอื่นบ้างก็ได้ไปดูคลิปอื่นด้วยประกอบประกอบบ่แม่นว่าอีหยังใส่ไว้ก่อนผมลงในเพจผมก็ลงคลิปเนี่ยคลิปยาวคลิปอันนี้ไล่นอนนี่นะครับไปติดตามในเพจด้วยนะครับบ่าวชนคนเขมราฐคือกันอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook เอ้ยบ่แม่น Facebook YouTube พ่อชนคนเขมราฐทำคลิปน้องอุ๋งอิ๋งคือกันทำคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันควบคู่กันไปแต่ในเพจว่าท่านมีสร้างรายได้เพราะว่ายังเพราะว่ายังไม่ผ่านกฎผู้ติดตามยังไม่ถึง ห้าพัน ผู้ติดตามยังไม่ถึงหมื่นผู้ติดตามแค่ สองพัน กว่าคนไปช่วยติดตามให้ผมเนี่ยครับเพราะว่ามันยังสร้างรายได้ไม่ได้เนาะกะมันขาดผู้ติดตามทุกอย่างผ่านหมดแล้วเหลือแต่ผู้ติดตามนะครับคลิปนี้บ่าวชนสิพ่อซำนี้นะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี จริงๆต้องไม่ ไหวเอ็นต้องไม่อ่อนไหวตามพวกที่ไปปั่นป่วน พวกที่มักสร้างประเด็น พวกนี้มักหาส่วนร่วม ถ้ามีคนคนมาเม่นต่อคอมเมนต์เขานี่เขาจะมักเพราะว่าเขาได้หนึ่งแหละ หาส่วนร่วมได้แล้วหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคอยตามคนพวกนี้ มีสติครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บ่าวชลนำแน่ สวัสดีครับ